สวัสดีครับ คลิปนี้ทดสอบการใช้งานนะครับ Push start นะครับ ลองเอามาติดตั้งในรถมอเตอร์ไซค์นะครับ CBR 150 จะใช้ตัวคีย์การ์ดนะครับ ที่มีมาให้ เอาคีย์การ์ดแตะไปตรงบริเวณจุดที่เราซ่อนเอาไว้นะครับ พอมีเสียงสัญญาณขึ้นนะครับ ให้กดปุ่ม Engine Start นะครับหนึ่งครั้ง ครับผม ตอนนี้จะเป็นโหมด เอ ซี C นะครับ กดอีกหนึ่งครั้งนะครับ จะเป็น On ครับผม กดอีกหนึ่งครั้งเพื่อ Start ครับ กดอีกหนึ่งครั้งเพื่อ Off ครับ โอเคครับ จากนั้นประมาณ สิบห้า วินะครับ กล่องจะตัดการทำงานนะครับ จะมีเสียงสัญญาณดังหนึ่งครั้ง เป็นตัวปิดโหมดนะครับ เพื่อไม่ให้สามารถกดปุ่ม Engine Start ได้ รอสักครู่นะครับ โอเคครับ มีสัญญาณปิดตัวกล่อง Engine Start แล้วนะครับ หลังจากนั้นเราจะไม่สามารถกดปุ่มเพื่อ On ได้นะครับ ต้องใช้คีย์การ์ดเป็นตัวเปิดสัญญาณก่อนนะครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ